จัน อันเคียงยาไปใส่อยู่นี่ยาสิเอามาไว้ถ้าทุบกระเทียม
เขียงสี่เหลี่ยมอ่ะ
เออจะมาทุบกระเทียมไง
ผัดรวมมิตร
เรียบร้อย เอาอีแล้ว ตกใจดีๆเนาะจ้าเนาะ <laughs> ย่านว่าคือมือนั่นอีกกันบ้า <laughs> ฮะเราคนประกาศมาเหี่ยวได้เก่ง
อืมทำไม
แม่แม่ว่า อันพาหีใหญ่ไปเหี่ยวเพิ่นย่านเพิ่นบ้าน <laughs> มันเด็ดนะ ทุบอันนี้เพิ่นตื่น
เออ
อันลูกท้อ ลูกท้อยายอยู่พี่
ซื้อมาเหรอ
เออไปว่าเขามื้อเช้านี่ แก่นล่างไหม ล่างไหมยัน ล้างหมดนั่นแหละ โอ้ยซ่อนนี่ นี่คันเดียวเว้ย ว่าถ้าได้ออกมา มันล้างไม่แล้วมัน มันสิมาเสงี่ยมเตรียมตัวบ่ได้ดอกเก่งเขาต้องบึบบับบึบบับ
ไม่ได้
อืม
เออ
อีหลีเฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้ เราต้องปึงปังปึงปังเรียบร้อยนะจ๊ะ เฮาฟ้าวนำเฮาฟ้าวนำลูกค้าเนาะ มันว่าสิมันเป็นนางสาวไทยให้เพิ่นเบิ่งอยู่นี่ไม่ได้หรอกจ้า ไม่ได้จ้ะไม่ได้ บอกจังได๋ก็บ่ได้จ้า เอาแม่ยายนาไปใส่คือเงียบแท้ เห็นไหม เห็นไหม เขาก็มีวิธีการทำของเขาอยู่นั่น เห็นไหม ถ้าไข่โอ๊ยไปเลยกันนะถ้าไข่มันเป็นอย่างนี้มันเลิศ เราผัดจนแห้งนะคะ
หอม เออ
แห้งแล้วนะคะ เลิศปะ
เออ
คอยดูหน้าตามันจะสวย สูตรใครก็สูตรมันค่ะ สูตรฉันขายดีค่ะ สูตรฉันก็สวยด้วยหน้าตาก็สวยด้วย เราไม่ใช่เอาแต่รสชาตินะคะหน้าตาก็ต้องสวยด้วยนะคะ เขาเรียกว่า งามทั้งรูปจูบก็หอมนะคะ บางคนน่ะ งามแต่รูปจูบไม่หอมค่ะ
เออ
อันนี้ งามทั้งรูปจูบก็หอมด้วยนะคะ
เออ
นั่นแหละเก่งเห็นไหม ไข่มันเป็นชิ้นนะมันสวยมากนั้น ถ้าถ้าเขาพัดไข่มันสิมันสิมุนน้ำกันไปเบิดมันไม่สวยเนี่ยแม่ทำอย่างนี้เห็นไหมมันสวยมากเลย เห็นไหมน่ะ ไข่มันก็เป็นเป็นชิ้นไข่ชิ้นมันอยู่มันสวย เห็นไหมเมื่อไรจะนะฮะบากระดา สวยไหม
อืม
เรียบร้อยจบเท่านี้มันปะ
ใช่หมดแล้ว
เลิศ
หมดแล้วจ้า
เลิศ น้ำยาจะเอาน้ำซุปไปอีก อะไรค่ะก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
อ๋อน้ำส้มรูใหญ่
เออประจำเลยเพราะว่า เออน้ำน้ำ เออฟังฉันเว่าก่อนอันมันเปลี่ยนสุดโตเพราะว่าน้ำส้มอันนี้มันมันบ่เป็นเฮ็ดให้เฮามีดปาดเอาแม่มันงัดบัวขึ้นเลยแม่ เออจะว่าเฮ็ดมาอีหยัง บ่ซื้ออีกแล้วบัดที่นี่น้ำส้มยี่ห้อนี่
ไม่ต้องไปซื้ออีก
เออบ่ต้องซื้ออีกค่ะ
เอาน้ำซุปให้เขาเออ
ผู้ใดเขาก็ยอมว่าน้ำส้มมันบัวลงว่าซั่นว่าหวานนี่คือกับเพิ่นฮ้องว่าซั่น จะว่าเฮ็ดอีหยังบ่เฮ็ดให้เฮาเอามีดปาดออก จะหมายความว่าจังใด ไปติกันนะบัก
ไม่ทำแบบว่าสำหรับ ปรุงมา
บ่ต้องสำรับหยังดอกมันต้องเฮ็ดเพียไว้
ไม่ไม่ได้ปรุงก๋วยเตี๋ยวไงปรุงแบบ เทโจ๊กอย่างเงี้ย
ก็เฮ็ดมาสำหรับปรุงก๋วยเตี๋ยวแน่
เออต้องใช่ต้องทำ
เออ
ไม่หรอกกิ่งว่าเขาทำแต่แม่ไม่ซื้ออ่ะ
ก็ซื้อมาปะนี่ต่อ
ไม่แม่ซื้อแม่ซื้อผิดอย่างไงแต่ว่าไม่ต้องไปซื้ออีกนะ
บ่ซื้อค่ะ น้ำส้มเฮาเยอะแยะ
เอาขวดแบบนี้เลยนี่
อืม เอาขวดใหญ่เลยจ้ะ
เออ
น้ำส้มมื้อนี้มันดีมันเลิศ น้ำตุ๊บนะคะ มาแล้วนะคะน้ำซุปจ้า
เขาก็ว่าเขาปากดูคือจังหนูเนี่ย อันนี้มันเศร้าหันซ้าหรอก
ไอ้ปูอ่ะ